ลงไปทำอะไรกันเนาะเด็กๆเอ้ย หนูเหรอลูก หาหนูเหรอ ขุดหนูเหรอลูก มีหนูใช่ไหม หาหนูใช่ไหมลูก หาหนูใหญ่เหรอลูก หนูตัวใหญ่เหรอ พี่โดขุดหนูเหรอลูก เด็กๆขุดหนูกัน เดี๋ยวเจอหนูไหม นู่นขนุนไปว่ายน้ำอยู่นู่น หาพี่โดลงหาหนู เจอไหมลูก เจอไหมครับ พี่โดเจอหนูไหมครับ เจอหนูไหม เจอไหมลูก เจอไหมลูก เจอหนูไหม หาหนูกัน มาละ เจ้าตัวแสบมาละ เจ้าตัวแสบมาละ หาหนูกันเหรอลูก หาหนูนากัน มาดูสิเด็กๆจะได้หนูนากันไหมวันนี้ เจอไหมลูก พี่โดเจอไหม ดึงออกมา ดึงหญ้าออกมาลูกมา ดึงหญ้าออกมาเร็ว เจอไหมลูก พี่โดเจอไหม อ่ะ ขุดเข้าลูก ขุดเข้า ดึงออกมา ดึงออกมาลูก ดึงออกมา มาขุดหนูนากับเด็กๆกันค่ะ เจอไหมลูก โด ไหนฟันเป็นไรหรือเปล่าลูกโดเอ้ย ไหนมามีดูฟันสิ <laughs> หน้ามอมแมมเลย